โอ้
เฮ้ย สวัสดีครับ กำลัง
แล้วบ่ได้กินเขา
บ่ได้กิน
บ่ได้ถ่าย กินกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้ก็สบาย เมียก็เฮ็ดลาบหมู ลูกเขยก็เฮ็ดหางงัว
ซุปหางงัว
ซุปหางงัว สิต้องก็มันสิสบายนะ
มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยัง
บ่ต้องเฮ็ด นั่งซื่อๆ แล้วก็กินเลย
ว้าว
เผ็ด เปรี้ยวเผ็ด
แซ่บบ่
มักแบบนี้ก็ โอ้ มัก มัก
แซ่บหลายเขา ยายกินข้าวปุ้น ยายสิกินข้าวปุ้น
เนื้อก็เปื่อยงามจ้ะ
เปื่อยดี
เปื่อยดี กินกับมือ
กินโลด กับมือก็กินได้
เนี่ยแซ่บ แต่ต้องชิมของเมียนำเด้อ เมียก็เฮ็ดแซ่บตลอด <laughs> หยังก็เมียก็เฮ็ดก็แซ่บ หยังก็เฮ็ดแล้วแต่ต้องกิน <laughs> แซ่บอยู่ ลาบก็แซ่บ ส้ม
ส้มบ่
มักส้มกับเผ็ด
อันนี้ซุปหางงัวลูกเขยเฮ็ดให้ บอกไปเอามา
ใส่มะเขือเทศด้วย ใส่แครอท ใส่มันฝรั่งด้วย
ยายบ่กิน กินแต่แดดดี้ อร่อยแม่นบ่
แซ่บ
เอาโซ่
ได้เฮ็ดหลาย
แซ่บ
แซ่บแซ่บนะ
เฮ็ดหลายเพราะว่า
เฮ็ดหลาย มื้ออื่นก็สิกินได้อยู่ ไปทำงานเอาไปนำอยู่
โอเค
ครับผม
เอาเชิญแซ่บแท้
สวัสดีครับ